พระเทวทัตเนี่ย ปัจจุบันอยู่นรกนะ ทำอนันตริยกรรมโดยทำสงฆ์ให้แตกกันกับทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดสองข้อ จะต้องตกนรกไปตลอดกัป พระพุทธเจ้าเนี่ย พระเทวทัตเนี่ยขอพระพุทธเจ้าว่า ขอพระพุทธเจ้าเนี่ยโปรดเมตตาบัญญัติใหม่ บัญญัติว่าพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปเนี่ยต้องอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต ห้ามเข้าที่มุงบัง สอง ให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ย งดฉันเนื้อฉันปลาตลอดชีวิต ให้กินเฉพาะผักกินเฉพาะหญ้าเท่านั้น เพื่อแสดงความเคร่ง แสดงความเคร่ง แสดงความเลื่อมใสศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าไม่อนุญาต พระพุทธเจ้าบอกว่าใครพอใจในการอยู่เรือน ใครพอใจในการอยู่กุฏิวิหารศาลาโรงธรรม ใครพอใจในการอยู่โคนไม้ก็ให้อยู่ตามอัตภาพของตน นั่นข้อหนึ่ง พระพุทธเจ้าไม่รับ สอง ใครพอใจในการฉันเนื้อสัตว์ ในการกินเนื้อสัตว์ อนุญาตให้กินได้ฉันได้ แต่ให้กินให้ฉันในความบริสุทธิ์สามส่วน ไม่ได้เห็นว่าฆ่าเพื่อเรา ไม่ได้ยินว่าฆ่าเพื่อเรา ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเรา สามารถฉันได้กินได้ พระเทวทัตไม่พอใจพระพุทธเจ้า แล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคร่งเลย แล้วก็หันไปบอกพระภิกษุที่เป็นพวกของตัวเอง เห็นไหมเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีความเคร่งพอ เราเนี่ยเทวทัตเคร่งกว่าพระพุทธเจ้า เราจะไม่ฉันเนื้อฉันปลา เราจะกินเจตลอดชีวิต และเราจะไม่เข้าที่มุงบัง เราจะอาศัยอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต ใครเห็นกับเราแยกออกจากสำนักของพระสมณโคดมกันเถิด ก็แยกออกไปเลย นั่นแหละทำอนันตริยกรรมยังสงฆ์ให้แตกกัน แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายพระพุทธเจ้ากับฝ่ายของตัวเองคือเทวทัต เทวทัตเลยต้องตกนรกตลอดกัป ทุกวันนี้มันก็ยังมาสอนให้คนกินเจกัน อาจารย์ก็งงเหมือนกัน มันสอนกันทำหอกทำหักอะไรกัน กินเจ อาจารย์กินเนื้อสัตว์ตามปกติ อาจารย์ตามหลักพุทธเจ้าบัญญัติ เพราะฉะนั้นจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ ไม่มีผลกับบุญกุศล แต่งดเว้นจากการฆ่าได้ นั่นแหละบุญกุศล